จองไว้ครับ
จองจองจอง
จองให้พระ
อืม
นี่ครับกำลังตัดอยู่ครับเนี่ยฟืบลงมาแล้วนะครับนี่ฮะ นี่ครับต้นเบอร์ยี่สิบสองที่จองไว้นะครับนี่ฮะ นี่จองไว้พระครูจองไว้
อย่างนั้นเลย
นี่ครับนี่อ้างอิงด้วยหลักฐานเนี่ยบันนี้ นะครับ ทีลูกกี่ก็ว่าไปนะครับนี่ต้นที่สองยี่สิบสองนะครับนี่ นะลงฟืบ อ่า นะลงมาแล้ว นี่ครับ นี่ฮะซาเล้งอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ นี่ ยี่สิบสองนะครับ ฟึบฟึบ
เบาว่องว่องเลย
สอบเบาว่องว่องเลยบอก
เกงงามด้วย
สุกอันแก่ แก่มากนะครับเนี่ยเบาว่องว่องเลยครับ
สองวันกินได้เลยเนี่ย
เออสองวันกินได้เลยนะครับ ใช่เหรอกินกินอ่า กินแข็งอะครับมันอ่ะ สองวันกินเบียร์ได้เลย โอ้ย นะครับลุงโตงขึ้น ฟึบป้า นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นขนอน แยกไว้
ลูกยุบถูกป่ะแล้วหอมอ่ะ ลูกยุบถูกป่ะแล้วหอม
อาจจะมีเรือสุก เราถ่ายเหตุการณ์การทำงานหน่อยครับ เวียนหัวหน่อยนะครับท่านผู้ชม เสียงเอฟเฟกต์คือเสียงหอบ นะครับ นี่
ไกลไหม
สอบเข้าล็อกพอดีฮะ
กันไกล สไลด์สไลด์ให้ เข้าไว้นะครับ
โอมนะ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อย่า ตกใจหมด เอ้ย อ๋อ
ต้นเดียววะ
ต้นเออไม่รู้ได้กี่ลูกแล้วไม่รู้
เข่งได้นะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า เอาต้นที่สิบหกอีกก็ได้ ครับต้นนั่นแหละลุงต้องเดินตรงไปอ่ะ ต้นนี้น่าจะมีรุ่นพี่นี่ นี่แหละครับต้นสิบหก เอาสิบหกก่อน สิบหกต้นสามสิบปีนะฮะต้นนี้ นี่ครับ ต้นสามสิบปีเบอร์สิบหกนะครับ ที่ขึ้นชก นี่ครับ number มี number ทุกต้นนะครับมีเพจ number นะครับ ต้นรุ่นแรกๆของสวนนะครับ รุ่นบุกเบิก ฟบมา นะครับ อ่ะ นี่ เชงนี้นะครับเดี๋ยวผมทำ mark ไว้ให้นี่ฮะเห็นไหมนี่ นี่เลย เอายาอ๋อต้นแฝดอ่ะ นี่ครับ โอเค ไอ้ยะ <laughs> ไหวจัง ยังไม่หันเลยครับมาแล้ว ไม่ได้เข้ากล้องเลย อ่ะเต็มเข่งนี้ก็เหลือเฟืออ่า เหลือเฟือ กินกันให้จุใจเลยครับทุเรียนภูเขาไฟสวนพูนเพชร นะครับ อ่าเดี๋ยวจะตัดต้นนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลาจากจากท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็ดู ดูบรรยากาศการตัดไปพลางๆก่อนเนาะเวียนหัวนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นี่ ทุเรียนมันก็ไม่มีทรงกลมมากนะครับก็
อย่างนี้นะครับรสชาติอร่อย
บุตร ครับเราเราเน้นที่เนื้อครับ
ผมมาก
อย่าอย่าไปดูที่รูปทรงนะครับขอให้ตัด คุณภาพนะครับ ตัดเนื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับขึ้นไปก็จะได้เนื้อที่มีคุณภาพนะครับ ไอ้คุณภาพก็คือไม่ไม่อ่อนนะครับไม่ติดอ่อนแต่ว่า บางทีมันก็อยู่ข้างในฝนฟ้าก็อาจจะ ติดไปบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าเจออ่อนก็เคลมครับรับเคลมทุก ลูกอ่อนนะครับไม่ ถ้าเน่าในลูกก็ก็ ก็คุยกันเป็นกรณีไปนะครับ ขอให้เป็น ทุเรียนจากสวนนะครับ อย่าสวมสิทธิ์แค่นั้นเอง
ไม่ต้องกลัวแก่แน่ๆ
ครับแกแน่ๆดังป้องป้อง
คนตัดก็แก่แล้ว
ลุงกัดเขาแก่แล้วเอาเรียบร้อยใช่ไหมครับลุง
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าขอบคุณครับลุงขอบคุณครับลุงโต่งครับกับลุงกับกับคุณเลิศนะครับ กับลุงลือไม่ไม่ใช่อ่า bye bye ครับ bye bye ลุงโต่ง bye bye
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไป
เออ
ตัดต่อครับ
เอาเดี๋ยวไปตัดต่อเดี๋ยวชมคลิปสองครับสวัสดีครับ